ไปที่วัดไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันกัน นะครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลัง สร้างศาลา หลวงพ่อสมใจนึก นะครับ เดี๋ยว ภายบ่แน่นะครับ ในปีนี้อาจจะมีการ ยกช่อฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้ง ร่วมทำบุญหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ในการสร้างศาลาหลวงพ่อสมใจนึก นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปบอกบุญไปอีก เที่ยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่แหละครับ วัดหลวงพ่อสมใจนึกนะครับซึ่ง เป็นศาลาขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ นี่ก็คือวัดบ้านป่ามันนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของ ทางช่องของอำพลเองนะครับท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งทางวัดเพิ่นก็ได้ นำรูปร่างของไอ้ไข่รูปปั้นนะครับ มาไว้เพื่อกราบไหว้นะครับ ขอโชคลาภ นะครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ช่องอำพล channel ก็ขับรถมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ พอดีพ่อหลวงตานะครับ เราบ่อยู่ว่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงหลังจากบิณฑบาต ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็เพิ่นก็สิไปกวาดตรงนั้นตรงนี้นะครับ หลวงตานี่เราเป็นคนขยันนะครับ แล้วก็ทางวัดเพิ่นก็ มีจิต เมตตานะครับในเรื่องสุนัขจรจัดนะครับ ซึ่งมาออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่หลายนะครับ อยู่บ้าน ทางช่องอำพลเองนะครับ วัดป่ามันนะครับ ไปครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวไปขอโชค กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันกันครับ นะครับ ไปกันครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ มาถึงแล้ว นะครับท่านผู้ชมกำลังสิบอกว่ามาถึงแล้วนะครับ มีหมาหน่อยมาง่อยเองนะครับ มาออกมาเร็ว มาออกมาลูกมา มานี่มานี่มานี่ มามาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว มามามาออกมา มานะครับ ไปครับท่านผู้ชม นะครับ เจ้าถิ่นเพิ่นออกไปแล้วก็สิทำความสะอาดก่อนนะครับก็สิขอโชคลาภนะครับ กับ ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับท่านผู้ชม นะครับ กับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่ต่อหน้าศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับมื้อนี้ก็ ยังมั่นใจคือเก่านะครับ ว่ามาขอทุกๆครั้งนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ เพิ่นจะต้องให้โชคอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็อดทนจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ มาขอเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเวลาเพิ่นให้เพิ่นจะให้เองนะครับ ให้แบบต่องวดเลยนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ งวดนี้นะครับต้องช่องอำพล Channel นี่มาขอ ให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาจุดธูปเทียนนะครับ ไหว้น้ำแดงแล้วก็ขอโชคลาภไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมโอ้ ยุ่งกันหลายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน นะครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับ มา ไหว้นะครับ บอกกล่าวไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ สาธุเด้อ ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน มื้อนี้ช่องอำพล channel รวมทั้ง FC ทุกๆท่านเลย ตั้งใจมาตามต่อ อยากมาขอโชคลาภ ขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน ขอสองตัวหรือสามตัวตรงๆ ในงวดของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 ขอให้สิ่งที่ช่องอำพล channel อธิษฐานรวมทั้ง FC เป็นจริงในงวดที่จะถึงนี้ และอยากให้ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน ได้เมตตาประทานโชค ให้เข้าตรงๆเต็มๆ ที่ได้มีโชคมีลาภ ที่ได้หมดทุกข์หมดยาก ที่ได้มีเงินไปใช้หนี้ใช้สินใช้จ่ายในครอบครัว ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุ นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเสี่ยงทายนะครับหยิบเลขธูปนะครับ มาขอโชคจากไอ้ไข่นะครับ สาธุเด้อไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน ขอให้เลขธูปมงคลที่ช่องอำพลอธิษฐานขอจากไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันในงวด 16 มิถุนายน ปี 2566 หยิบออกมาจุดขอให้เข้าสามตัวตรงๆ ของเลขท้ายรางวัลที่ 1 หรือสองตัวก็ได้ ขอความเมตตาจากไอ้ไข่ให้สมหวังดังใจปรารถนาด้วย สาธุ นะครับท่านผู้ชม ได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ช่วงที่ช่องอำพลอธิษฐานนะครับ บอกไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ว่าขอให้เลขธูปที่จุด ในครั้งนี้เข้าสามตัวท้ายของรางวัลที่ 1 พระเพิ่นกะตีระฆังพอดีนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ สัญญาณแห่งโชคลาภนะครับ เพิ่นรับรู้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ช่วงที่รอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ผมกะสิขอเขย่าเซียมซีนะครับ ขอโชคจากไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ นะครับ ไม้แรกนะครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่ 2 กันครับ นะครับ ไม้ที่ 2 นะครับท่านผู้ชม หมายเลข 6 ครับ 46 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่ 3 กัน ท่านผู้ชมนะครับ ไม้ที่ 3 ในหมายเลข 4 นะครับ 464 นะครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ 464 นะครับ นะครับท่านผู้ชม ช่วงที่รอเลขธูปกะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูตามรูปร่างของไอ้ไข่ดูนะครับ เพื่อว่าท่านผู้ชมจะพ้อโชคลาภนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงที่รอเลขธูปนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตามรูปร่างไอ้ไข่ ตอนนี้เลขธูปไหม้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ ได้หมายเลข 0 นะครับ ไป นะครับท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ ช่องอำพลสิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนะครับ นะครับ ว่าเห็นเลขตัวใดนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายให้เบิ่งหลายงวดแล้วครับ แต่ว่าก็บ่ทันเข้านะครับ นะครับ 749 นะครับ แต่ว่าหม่องนี้คล้ายๆ เลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งเหมือน 183 หรือ 783 นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เบิ่งแค่นี้นะครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่อยากให้เบิ่งหลายจุดนะครับ เดี๋ยวเลขจะหลายตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับว่าเลขธูปงวดนี้จะได้ตัวใดครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปไหม้ไปสองตัวแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ได้ออกมาเป็น 0 น่าจะเป็นเลข 6 นะครับท่านผู้ชม 06 นะครับ นะครับ มาครั้งนี้ก็ตั้งความหวังไว้สูงนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ขอให้มาตรงๆ เด้อไอ้ไข่เอ้ย มาหลายครั้งหลายงวดแล้ว เอฟซีเพิ่นก็ยังมีความหวัง ถึงแม้ว่าที่ผ่านๆ มาไอ้ไข่จะบ่ทันให้ แต่ก็ยังหวังว่างวดนี้ไอ้ไข่จะให้ตรงๆ งวดของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 จั่งใดงวดนี้ก็ขอก่อนเด้อไอ้ไข่เด้อ หลายงวดแล้ว เพราะว่าไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันบ่ทันให้โชคเลย ขอจักสามงวดติดเด้อไอ้ไข่เด้อ ถ้าให้สามงวดติดตั้งแต่งวด 16 มิถุนายน ปี 2566 เริ่มตั้งแต่งวดเลย งวดนี้เป็นต้นไป ถ้าให้สามงวดติด เดี๋ยวสิมีของมาไหว้หลายอย่างเลย แต่บ่ทันบอก แต่ขอให้เข้าก่อนงวดนี้ เดี๋ยวถ้าบอกไปกะจั่งใดล่ะ บ่ทันเตรียมตัว ขอให้เข้าก่อนงวดนี้ เดี๋ยวสินำมาไหว้เองนะครับ ไอ้ไข่นะครับท่านผู้ชม บอกกล่าวไอ้ไข่แล้วว่า ถ้างวดนี้เข้า เดี๋ยวสินำของมาไหว้นะครับ แต่ว่าบ่ทันบอกนะครับ ว่าจะไหว้อีหยังนะครับ ขอให้เข้าก่อนเด้อไอ้ไข่ 06 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเป็น 06 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันว่าจะได้ตัวใดนะครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปตัวที่สามนะครับ ไหม้เริ่มจะโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เริ่มจะเป็นตัวเลขแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่า 06 นี่ชัดเจนนะครับ 06 ชัดเจนนะครับ บ่ฮู้ว่าตัวที่สามจะเป็นเลขตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นเป็นตัวเลขแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชม ช่องอำพลนี่ต้องขอกราบเรียนท่านผู้ชมในทุกๆคลิปนะครับ ที่ช่องอำพลไปขอโชคลาภนะครับ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขธูปนะครับ 0 กับ 6 ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับท่านผู้ชม เลขธูปมาจุดครั้งนี้ถือว่าไหม้รุนแรงนะครับท่านผู้ชม ควันธูปออก ควันของแท่งเลขธูปที่จุดขอเลข ฟุ้งกระจายนะครับ หรือว่าไอ้ไข่เพิ่นจะให้ปังๆแล้วครับ นะครับ อีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ เลขธูปครั้งนี้ถือว่าจุดชัดเจนมากนะครับ นะครับ มาขอโชคลาภให้ในงวดของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 เลขธูปที่จุดได้มื้อนี้นะครับ 061 นะครับ 061 ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีโชคลาภนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้ไปตรงๆ เต็มๆ นะครับ 061 นะครับ นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้กะมาตามต่อขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในงวดของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 หวังว่ามาครั้งนี้ไอ้ไข่คือสิบ่ให้ผิดหวังนะครับ เพิ่นจะต้องให้โชคเฮาอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม อำพล channel พี่มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม และป้าทิพย์ channel นะครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ สวัสดีครับ